กิจกรรมวันนี้นะครับขอบสนามของเรานะครับจะไปกันที่จังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอเทพสถิตในช่วงหน้าฝนนะครับคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศทำบุญทอดกฐินสามัคคีนะครับที่วัดนายางกลักนะครับคุณผู้ชม ซึ่งนะครับก็มีฟุตบอลมีกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับศิลปินดารานักร้องก็ไปร่วมกิจกรรม จัดงานได้ดีนะครับประชาชนมาร่วมกิจกรรมนะครับและก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในจังหวัดนะครับมาร่วมกิจกรรมมากมายนะครับเรามีภาพบรรยากาศในการเปิดด้วยนะครับโดยทนายเอกนะครับประธานจัดงานนะครับแล้วก็มีสสในพื้นที่มาร่วมกิจกรรมครับไปติดตามบรรยากาศในการเปิดงานกันครับ
ได้นะครับจำนวนเงินนี่360 บาทครับ 460 ใครทำหล่นไว้ตรงทางขึ้นบันได
เรียนท่านสสสัมฤทธิ์แทนทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิเขต3ท่านนายกประเสริฐแต่งทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ ท่านผอ.คมสันนินยองตระกูลผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดนครพนม ท่านนายกการเขตจันทึกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ ท่านนายกณัฐวัฒน์ได้รินลำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งนกตลอดจนท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ภูมิเพชรแคนเผาท่านสมัยลือฤทธิกุลท่านประธาน สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนายยังกลัก ผู้อำนวยการโรงเรียน นายยังกลักท่านประวิตรพลอยดำ และคณะผู้บริหาร คณะครู ในเขต ตำบลนายยังกลักทุกๆท่านตลอดจนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนายยังกลักผมมีความตั้งใจที่จะจัดงานมหกรรมฟุตบอลการกุศลขึ้นนะครับด้วยเห็นว่าสถานการณ์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเป็นสถานการณ์โควิดนะครับทำให้กิจกรรมชุมชนเนี่ยมีความห่างหายไปนะครับตลอดจน เศรษฐกิจชุมชนเองนะครับมีการหยุดชะงักจึงต้องการจัดกิจกรรมขึ้นทั้งสองส่วนคือส่วนที่เป็นบุญกฐินนะครับซึ่งตั้งกองอยู่ที่ร้านต้องไม้เอกและก็จะมีกิจกรรมช่วงเย็นนั่นก็คือ คอนเสิร์ตมหากุศลด้วยนะครับตลอดจนช่วงกลางวันนี้นะครับอยากให้พี่ๆน้องๆนะครับมีความสุขไม่ว่าจะเป็นตำบลนายยังกักเองตำบลบ้านไร่ตำบลห้วยยายจิ๋วตำบลวัดตะแบกนะครับ ต้องการที่จะเห็นการแสดงออกทางด้านกีฬาของลูกๆนักเรียนนะครับจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับ ในโอกาสนี้จึง ขอ กราบเรียนท่านประธานนะครับเพื่อให้โอวาทและกล่าวเปิดงานมหกรรมฟุตบอลการกุศลครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
กับผมสัมฤทธิ์แทนทรัพย์สสจังหวัดชัยภูมิเขต3ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ที่ได้เห็นภาพความประทับใจอีกครั้งหนึ่ง ที่ตำบลนายังกักในวันนี้ ที่ท่านวุฒิไกรผิวขาวได้ตั้งใจนะครับก็ต้องนำเรียนนะครับว่าท่านวุฒิไกรผิวขาวมีความตั้งใจในเรื่องของงานทำกิจกรรมเพื่อสังคมโดยเฉพาะเรื่องกีฬามาโดยตลอดซึ่งวันนี้ก็ได้มีโอกาสจัดกฐิน นะครับในวัดใหญ่ด้วยแล้วก็จัดการแข่งขันกีฬาแล้วก็ขอฝากไปยังลูกหลานนักเรียนเยาวชนทุกคนนะครับวันนี้โชคดี ที่อำเภอเทพสถิตมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำคัญเรื่องกีฬานะครับเพราะอยากให้ลูกๆให้นักเรียนให้เยาวชนทุกคนได้ มี จุดที่มาออกกำลังกายนะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลก็ขอให้ใช้โอกาสตรงนี้นะครับสร้าง นะครับความรักความสามัคคีให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับกีฬาถ้าจะชนะนะครับต้องชนะใจคนดูชนะทีมงาน นะครับเคารพในการตัดสินของกรรมการนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมเองนะครับมีแนวคิดร่วมกับทางท่านนายกหลายๆท่านจะผลักดันให้ฟุตบอลจังหวัดชัยภูมิมีโอกาสขึ้นไปเทียบชั้นกับไทยลีกนะครับซึ่งในต้นปีจะมีการพูดคุยและเข้าไปพูดคุยกับทางผู้บริหารจังหวัดชัยภูมินะครับกับทีมงานเดิมซึ่งจะนำพาให้จังหวัดชัยภูมิเราน่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและก็ขอขอบคุณท่านวุฒิไกรผิวขาวอีกครั้งแทนพี่น้องชาวอำเภอเทพสถิตครับ
หายนะฮะเบาที่ โบ๊ทมาแล้วโบ๊ท โบ๊ททำเสียงไว้เสียงกรีดเสียงการ์ด
ไป ครับคราวนี้เข้าไปเปลี่ยนชุด
นั่นแหละครับเป็นบรรยากาศในการเปิดงานนะครับฝนก็ไปปลอยลงมานะครับพวกเราก็ยังสู้กันต่อเนื่องนะครับสำหรับพิธีเปิดนะครับในกิจกรรมดังกล่าวนะครับทางด้านทนายเอกนะครับได้เชิญเอาทางด้าน8โรงเรียนนะครับส่งฟุตบอล12 ปีนะครับสนุกสนานนะครับกองเชียร์มากมายนะครับและเราได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับผอ.แต่ละโรงเรียนเดิมทีเนี่ย8โรงเรียนนะครับเราก็สัมภาษณ์ได้แค่5โรงเรียนนะครับไปติดตามกันนะครับและเบรกที่2เนี่ยกลับมาติดตามนะครับบรรยากาศขอบสนามของเราที่ต่อเนื่องกันไปนะครับในช่วงหน้าฝนครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
นายเอกวินอุคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะอาดตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิในครั้งนี้ก็ต้องขอชื่นชมทางท่านทนายเอกได้จัดกิจกรรม ให้กับลูกๆนักเรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถ ด้านทักษะกีฬาฟุตบอลครับซึ่งในเครือข่ายของเรามีทั้งสิ้น 7 โรงเรียน ก็มีกิจกรรมอยู่ตลอดเวลา ในครั้งนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งสำหรับเด็กๆนะครับ และก็จะได้เห็นไอดอลของ ผู้เล่น หรือนักกีฬาระดับประเทศในครั้งนี้ก็ขอชื่นชมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็ฝากว่าโอกาสข้างหน้านะครับ ถ้าหากมีก็อยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆครับสำหรับลูกๆนักเรียนของเราครับขอบคุณครับ
นายสมหมายสุขสำราญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำลาดอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ ทางโรงเรียนนะครับรู้สึกดีใจนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการส่งเสริมนะครับให้นักเรียนเรื่องของสุขภาพนะครับอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้นะครับเยอะๆนะครับในพื้นที่ของตำบลนายังกากของเรานะครับ เพื่อที่จะส่งเสริม ให้นักเรียนนะครับได้ เรียนรู้นะครับในเรื่องของกีฬานะครับ แล้วก็เพื่อส่งเสริมให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงขอบคุณมากครับ
นายสายันขอบพันดุงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวสะพานประชาสรรค์นะครับตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลนายังกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ มีนักเรียนนะครับจำนวน 209 คนนะครับมีคณะครูและบุคลากรจำนวน 14 ท่านนะครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับที่ทางโรงเรียนได้มีส่วนร่วมกับทางชุมชนนะครับโดยเฉพาะ ทางด้านทนายเอกนะครับที่ได้มีจัดกิจกรรมดีๆนะครับมีการกุศลและก็นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมเลยครับที่ส่งเสริมนะครับลูกนักเรียนนะครับให้ควบคู่กับ การเรียนการสอนนะครับด้านวิชาการแล้วก็ด้านสุขภาพพลานามัยนะครับทุกโรงเรียนนะครับได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้พร้อมเพรียงกันนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมมากครับผมขอขอบคุณทีมงานและก็ผู้สนับสนุนทุกท่านครับผมขอบคุณมากครับ
ผมนายสุพจน์เพชรวิเศษครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสลียงทองครับตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลนายังกักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับวันนี้ก็ได้พาลูกๆนักเรียนนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับที่ท่านทนายเอกได้จัดขึ้นนะครับก็มีกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลนะครับรู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ท่านได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับลูกๆนักเรียนนะครับได้มาร่วมกิจกรรมแสดงออกถึงศักยภาพแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้ร่วมกิจกรรมกับท่านอีกขอบคุณครับ
ผมนายสรยุทธ์ปปกังผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาประชาสัมพันธ์โรงเรียนบ้านนาประชาสัมพันธ์ตั้งอยู่หมู่1ตำบลนายกากอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับโรงเรียนบ้านนาประชาสัมพันธ์เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับซึ่งด้านการกีฬาโรงเรียนบ้านนาประชาสัมพันธ์ก็สนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้เรียนนะครับได้เข้าร่วมไม่ว่าในระดับท้องถิ่นกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ส่งเสริมและเห็นความสำคัญทางด้านกีฬานะครับซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการแข่งขันกีฬาครั้งนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ กับลูกหลาน โรงเรียนบ้านนาประชาสัมพันธ์ตลอดจนเครือข่ายในกากขอบคุณครับ
ผมสายันแสงวงประธานสโมสรฟุตบอลสมุทรปราการยูไนเต็ดประธานที่ปรึกษาลูกหนังติดล้อสปอร์ต TV ขอชื่นชมท่านทนายเอกที่ได้จัดกฐินรวมถึงกิจกรรมการกีฬา และก็วันนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามาชมนะครับบรรยากาศการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับแล้วก็หวังยิ่งว่าท่านผู้อำนวยการทั้ง 8 โรงเรียนนะครับจะนำประสบการณ์ในวันนี้นะครับไป เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของการ ปรับปรุงในเรื่องของการพัฒนาทีมนะครับของโรงเรียนของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยไม่ได้เจอบรรยากาศอย่างนี้มาค่อนข้างนานบรรยากาศของฟุตบอลที่ยังไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นการจัดครั้งแรกของ ทนายเอกแล้วก็ทีมงานครับหวังว่าในปีถัดไป หรือโอกาสถัดไปนะครับเราจะฝากถึงท่าน ทนายวุฒิไกรบัวขาวทนายเอกนะครับแล้วก็พร้อมท่านผู้อำนวยการจะให้การสนับสนุนและจัดกิจกรรมอย่างนี้ดีๆอย่างนี้ขึ้นอีกในอนาคตข้างหน้านะครับขอบคุณมากครับ
กระชากบอลไป รอดหรือไม่รอดแม่ บอลออกด้านข้าง